เป็นอะไรกัน
ดีดี
เขาป่วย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 เสีย
ดี
เขาป่วย
เออ เออ
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จ้อยมากับกับ เจ๊คนสวยนะมามาหาจี๊ดนะแล้วมาหาญาติพี่น้องเรานะ
เขาจะพาไปนี่ก็ดีกันทุกคนเลย
เออเขาพามาแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันนะ
จ้า
เจอใส่ลุงเจอพี่นายพี่โน่เจ๊วัฒนาเจ๊จุกนะมาเจอกันนะ
เจ๊ไม่ลืมเลยเนี่ยเขาดีกับเจ๊มากมายที่สุด
เออ เออ เออนะ
จ้า
พี่ต้อยพี่ต้อยสวดให้จี๊ดด้วยนะ
จ้าจะให้
เสียแล้วอืม
จะสวดให้เยอะๆทุกๆคนเลย
อืมอืมอืม
อืมโอ้
เนาะ
จ้า
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะ
โอเคนะเขาก็จะพาเจ๊ไปกันเนี่ยเขายินดีจับมือเจ๊เลยเนี่ย
เออ เอออืมนะอืม
โอเคนะ
พี่น้องเราเราก็เสียใจเนาะ
โอเค
เจอกัน
จ้า
อืม
โอเค อ่ะเขาปิดแล้วจ้ะ
อืม
พี่สายลุง
เออ
จ๋าจ๋า
เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูพาแกไปค่ะ
เออเขา
เออน้องฟ้ามาถึงประมาณกี่โมงอะจ๊ะ
เนี่ยเขาพูดถึงเจ๊เขาก็จะก็ร้องไห้เจ๊หนูก็
เดี๋ยวหนูบอกอีกทีนะคะ
เออแล้วแล้วจะจะเอาอะไรมั่งข้าวปลา
ร้องไห้ ยินดีกันอย่างนี้ตื้นตันใจ
ไม่เอาไม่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 ต้องค่ะไม่ต้อง
อาหารเดี๋ยวเตรียมมาให้นะ
คิดมากนะเพราะ
หนูจะ
เดี๋ยวไปร้องไห้
ว่า
พระสงฆ์ก็พูดถึงเจ๊
อยู่ที่อยู่แค่นี้นะคะ
เออ
ถึงเนี่ยหนูร้องไห้เลยเขาบอกเป็นคนดีนะ
อ่าโอเคจ้ะขอบคุณมากน้องฟ้าเออ
อืม
รัตนาจำไว้
อืมอืม
บอกหนูก็ไม่ลืมเขาเลยเขาพาหนูไปนู่นมานี่บ่อยกันเลยเนี่ยเป็นคนดี
พี่จีเสียแล้ว
เดี๋ยวนี้คุณหมอพาไปนะแล้วเราไปเจอกับพี่สายลุง
มาก เนี่ยหนูตื้นตันใจมากลึกๆที่หนูเนี่ย
อืม เข้าใจครับ
รู้ไหมว่าเขาเสียได้ยังไง
เออ
ก็แบบ
รู้ไหมว่าพี่จี๊ดเสียเนี่ยยังไงป้าป้ารู้คำว่าเสียไหม
รู้ค่ะ
เออ
คืออะไร
คืออะไรอะป้า
ในชีวิตเขาเนี่ยไม่ค่อย
เออ
ไม่ค่อยดีไง
เออ เขาป่วยด้วยใช่ไหม
ป่วย
เออถ้าอยู่เขาก็ทรมานเนาะทรมานมาหลายปี
ใช่
ก็ให้เขาไปอยู่ตรงที่ติเนาะ
เขาป่วยเป็นอะไรวะ เขาป่วยเป็นอะไร
อืมแล้วป้าป้ารู้ไหมว่าป้าจี๊ดป่วยเป็นอะไร
หนูไม่ลึกซึ้งเลยนะแบบ
เออ
มันมันคิดอยู่ในจิตใจ
รู้ เออเออเข้าใจเข้าใจ
หลายรายการเลย
ไม่ป้ารู้ไหมว่าเขาป่วยเป็นอะไรพี่จี๊ดเนี่ย
มีโรคประจำตัว
โอ้โรคประจำตัว
โรคอะไรคะ
โรคอะไรป้ารู้ไหมพอรู้ไหมว่าโรคอะไร
ฮะ หลายโรคนะชีวิตจริงเล็กๆหนูก็รู้น้องหนูเป็นอะไรก็ปวดท้องบ่อยอ่ะ
อืม อ๋อปวดท้องบ่อย ดีแล้วถือว่าป้าเขาไปสบายป้าเข้าใจป่ะนะว่าเขาไปสบายเขาขึ้นอยู่ก็ต้องทรมานถูกไหม
พูดดี
นะ เข้าใจไหมเออ
หนู
เออ
จิตใจหนูก็งดงามแล้วเจอเจ๊
ก็ต้อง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 ทำใจใช่เพราะเดี๋ยวคุณหมอพาไปนะไปงานนะ
เจอน้องเนี่ย หนูตื้นตันใจเหลือเกินเลยสองคนเนี่ย
เออ เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่
หนูนึกถึงชีวิตจริงว่าโอ้ยพาดลใจให้เราดีต่อกันเนี่ยเขารู้เรื่องอะเนี่ย
เข้าใจเข้าใจ รู้ก็ก็ย่าบอกแล้วว่าแกต้องรู้ คุณเรื่องนี้แกรู้ แกจะยอมรับได้เห็นไหม ความจริงแกคือแกจะไม่ร้องไห้ไง
จะสวดให้เป็นประจำในชีวิต
จะร้องแบบเล่นๆธรรมดาแต่นี่แกออกมาเลยเห็นปะคือว่าแกรู้ย่าบอกแล้วแกต้องรู้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้คุณหมอพาไปนะรู้ป่ะนะรู้นะ
เจ๊ จุดมือฉันจะได้พักผ่อน
แกแกรู้แต่ย่าบอกแล้วแกต้องรู้ เรื่องแบบนี้แกแกแกรับได้อยู่แล้ว นะ อ่ะป้าอ่ะ อ่ะนี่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 
เออพอแล้วเจ๊พอแล้วนะ
จ้าจ้าจ้า
ดินดีกับหนูทุกคนอย่างเงี้ยพารู้หมด
เออ แกแกรับรู้แกบอกแล้วแกรู้เรื่องแบบนี้แก
เป็นคนดี เนี่ยทำดีพาย่อมรู้
แกรู้ แกรู้ เรื่องคำว่าเสียชีวิตรู้ไง เยอะ แต่ก็ยังยังรับรู้เรื่องพ่อแม่ไม่ได้นั่นเองแต่เรื่องแต่นี่รู้แล้ว นี่จริงๆเดี๋ยวแกไปเห็นแกก็รู้แล้วแหละเดี๋ยวคุณหมอไป เดี๋ยวแกไปเห็นสถานที่จริงๆนะแกก็จะอีก แกรับรู้แล้วรู้แล้วป้าไม่ต้องเสียใจนะเดี๋ยวนี้ก็พาพาไปนะไปไปงานศพนะไปงานเออ
เจ๊เป็นคนนะ ข้างนอกนะเจ๊เนี่ยพูดดีต่อหนูเลยเนี่ย
งานน้องนะอืมโอเคโอเคป้า
หนูพูดให้พระสงฆ์ฟังพระสงฆ์ก็ตื้นตันใจมาออกนี้รัตนาก็เป็นคนที่
อืม
ที่อยู่เจอเธอกันอย่างเงี้ย
อืม เดี๋ยวนี้ไปนะ ไปไปอย่าคิดมากนะรู้ป่ะอืมอืมถือว่าก็ว่าพี่ที่เขาไปสบายเนาะเขาทรมานมาหลายปี
ไม่คิดมากแล้วดีมันจะ
รักษาตัวก็หลายปีถือว่าใครไปสบายแล้วนะ
พูดดีกันอย่างนี้เนี่ย
อืม
ว่าพระดลใจนะทุกๆคนเนี่ยให้มีจิตใจงดงาม
คนเสียชีวิตแล้วถือว่าเขาไปไปไปสบายนะเราแต่เราอยู่เนี่ยเรายังอยู่เป็นๆอยู่เนี่ยต้องลำบากหน่อยแต่คนไปเนี่ยถือว่าเขาสบายแล้วนะไปสบายเนาะ
เจ๊ก็พูดดี
เนาะ คิดแค่นี้ป้าไม่ต้องคิดอะไรมากมายเนาะ เราเหลือแต่ใช้ชีวิตของเราเองดูแลตัวเองให้ดี นะป้านะ
จ้า
อืมนะ
ดีกันเลยเนี่ยทุกคนเลย
จ้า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 
มองดูหน้ารู้เลยนะ
รู้
คนสง่างามทั้งคู่หนูจะสวดให้เยอะๆเลย
ผมก็จะรับรู้แกรู้จุดเนี้ยเพราะว่า เราเรื่องนี้แกแกรู้อยู่แล้ว
ก่อนอื่นนะคะเพื่อนๆต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวหอเลกับพี่จี๊ด
เนาะ
เนี่ยพูดอย่างเงี้ย
วัฒนา
นะจ้าจ้าป้า
พี่จี๊ดวัฒนาหอเลคือ
เจ๊
อืม
เสียงเจ๊หายใจ
น้องสาวแท้ๆของ
เหมือนร้องไห้
ของเจ๊ต้อยนะคะพรุ่งนี้วันที่สิบสอง สิบสองมิถุนา เราจะไปที่สิงห์บุรีที่บ้านเลขที่ห้าสิบที่วัดบ้านแป้นที่สิงห์บุรีพาเจ๊รัตนาไปงานศพ ต้องขออนุญาตใช้คำว่างานศพเพราะว่าพี่จี๊ดน้องสาว น้องสาวคนรองจากแกได้เสียชีวิตแล้ววันนี้นะคะ ทางหมอปลาและดิฉันเองแล้วก็ป้าย่าน้องบีแล้วก็ โกตองแล้วก็แอดโยทุกคน ทีมงานหมอปลาแฟมิลี่แล้วหมอปลาช่วยด้วยแล้วก็หมอปลาปลากระป๋อง ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวหอเลกับพี่พี่จี๊ดวัฒนาหอเลเออหนูไม่มีความรู้เรื่องทางศาสนาคริสต์ ขอให้พี่กลับภพภูมิที่ดีไม่เจ็บไม่ปวดไม่ทรมานอีกแล้ว ตอนแรกเราก็ปรึกษากันพอเพิ่งทราบเมื่อตอนสักพักนี่เองค่ะแล้วก็เลยปรึกษาว่าถ้าบอกกับเจ๊ต้อยอ่ะเจ๊ต้อยจะเข้าใจไหม แต่ว่าทางน้องสาวว่าตั้งแต่มาอยู่ที่เนี่ยเจ๊ดีขึ้นแล้วเข้าใจว่าเจ๊ รู้เรื่องเจ๊รู้เรื่องทุกอย่างแล้วเออน้ำฟ้าบอกกับเจ๊ต้อยได้เลยนะแล้วเดี๋ยว เออพรุ่งนี้เพิ่งเสียวันนี้ค่ะจะพาไปแล้วเสร็จพี่น้องทุกคนนะคะ จะมากันหมด แต่เราไม่ทราบว่าถึงที่นั่นเราจะถ่ายได้หรือไม่ต้องขออนุญาตเขาก่อนนะคะแล้วก็ เราและทีมงานทุกคนขอแสดงความเสียใจแล้วก็ เข้าใจเป็นว่าแกจะไม่ร้องไห้ อยากให้ทุกคนดูว่าพรุ่งนี้ตอนที่เราไปถึงที่วัดบ้านแป้นเราก็ถ่ายแต่ไม่ไม่สามารถที่จะถ่ายพี่น้องทุกคนต้องขออนุญาตพวกเขาก่อนเราจะได้เจอพี่มาโนดพี่สับพี่สับพินคงไม่ได้เจอแล้วรัตดาวัฒนาดนัยมาโนดรัตนา แล้วก็สายลุง วัฒนาไม่มีแล้วนะคะเดี๋ยวดูเจ๊คิดแกก็ร้องไห้
อืม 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 แต่เราต้องขอเขาถามอนุญาตเขาด้วยนะว่าเขาจะให้เราถ่ายหรือเปล่านะคะ
ใช่ใช่ใช่
แต่เราก็พยายามจะเก็บภาพให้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 ทาง เอฟ ซี ได้เห็นบ้างแต่ต้องขออนุญาตเขาก่อนนะคะ
ไม่ทั้งหมดใช่ใช่ต้องขอ
อาจจะไม่ทั้งหมดแต่ต้องขอเขาก่อนนะคะ
แต่ก็จะดูว่า
จะพยายาม
พรุ่งนี้เราก็ออกเช้าหน่อยเพราะดิฉันต้องไปเปลี่ยนยางก่อนยางมีปัญหาแล้วก็เข้าใจเป็นว่าคุยปรึกษากับป้ายาย่าว่าถ้าเราบอกเพราะว่าพี่สายลุงบอกว่าอนุญาตให้บอกแล้วก็ แกรู้เรื่องเพราะแกรู้เรื่องขึ้นหมดแล้วเรื่องนี้ก็รู้เรื่องแล้วเสร็จแล้วบอกจริงเหรอพี่พอลองบอก ก็อย่างที่เห็น น้องบีคมไหมลูก
ยัง สามอีกห้าวิ
แกรู้เรื่องทุกอย่าง เจ็บปวดที่งดงามคือแกไม่ทรมาน พี่จี๊ดทรมานผ่าตัดหลายรอบมากแล้วก็ คนที่ดูแลที่มีเวลาหน่อยแต่ว่าตอนนี้ไม่มีใครแล้วแล้วก็ทุกคนต้องดำเนินชีวิตแล้วก็ต้องมีครอบครัวต้องอยู่กับครอบครัว มันไม่ใช่ความที่แกอยู่กับเราอ่ะก็คงต้องทำให้แกอยู่กับเราได้ตลอดไปต้องขอบคุณทุกคนที่เป็นพลังใจให้แล้วก็พรุ่งนี้เราต้องไปส่งแกที่สิงห์บุรีที่โบสถ์ที่วัดบ้านแป้นนะคะ สวดหนึ่งทุ่มดิฉันจะไปส่งเจ๊ต้อยนะคะขอบคุณทุกคนที่เมตตาแล้วก็เป็นพลังใจให้เจ๊ต้อยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ